ค่ะพบกับช่อง
Two
ครูปอลำเพลิน Official อีกคลิปหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะกำลัง check sound กำลังนวลๆกันเลย
check one two two check สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับ one two two check
ค่ะพี่น้อง ป๊าด
check one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ one two two check
ฮานามิที่ ไม่ใช่มิ นินะคะ
check ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ check one two two สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่มีค่ะ เขาย่างหาแล้ว
เซ
แต่งหน้าก่อนแต่งหน้านี้
แค่นี้เออ เดี๋ยวไปคุยกับคุณน้ำทีม งานก่อน
Check one two two สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับพ่อครับ
โอ้ ยวันนี้พระเอกวัดมา
Check one two
พระเอกวัดมาฮานามิด้วยนะคะ
check check ฮะ
เขาเรียกฮานามิ
มาลงบ่เช็คลงไหม
มินิไงแต่แม่ลำไยแกพาเรียกฮานามิ
Check one two
มียำไยมาเออเดี๋ยว
โอเคฟังเวทีพ่อบ่ครับแม่
คุณอาคุณน้ำทีมงาน
โอเคครับ
แต่จังนะ
เครียดมันกระโดดนี่ฮะ
อีหยัง พ่อมาอย่างนี้
Two
คืองามแท้
หมอลำสิงวงใหญ่เต็มมือนี่
ฮะ
one two
จ้ามึงแดนสามทีมแง่กันว่าสั่นเด้อเบิ่งเด้อ
เขาเจ้า เขาเจ้าขึ้นก่อนเฮาอั่น
เขาเจ้าขึ้นก่อนเฮาค่ะ
สองทุ่มแม่นบ่
แมนค่ะสองทุ่ม
อืมดีกว่าครับ ขอชิมก่อนครับ
ฮะ ทีมนี้คือไม่แต่สวยๆแท้
ที่หนึ่งน่ะเขาก็เบิ่งจากหัวหน้าล่ะค่ะ
ฮะ
เบิ่งจากหน้าตาหัวหน้าล่ะค่ะ
แต่เขาเขาเน้นผู้ชายได้กึ่งๆเด้ทีมของเขามีแต่ผู้ชายแบบกึ่งๆเด้
บ่ไปหยังดอกเขาพามาเบิดแล้ว
ไปเบิ่งน้องๆฟังคุณก่อนโอ๊ยเขาเจ้าสวยๆ
สวัสดีพี่น้องชาว
อย่าฟ้าวเสียงบ่ทันพร้อมอย่าฟ้าววรชัยสวัสดีค่ะ
เปิดกี่หัว
หล่อจังอุ๊ยทีมนี้สวยจัง ขออนุญาตนะคะ
เออ ต่อ
ขออนุญาตนะคะลูกป้าอีหล่ามีแต่พวงงามแท้ละโอ้ยมีแต่พวงงามแต่ลูกละ สวัสดีค่ะลูกป้ามีแต่พวงงามแม่สาวเธอก็สวยแท้ป้าแล้ว สวยขึ้นแม่เลย
เอาวะ
คืนสองทุ่มมันว่าลูกละคืนสองทุ่มมันว่าลูกละโอเคนี่ค่ะ มาได้นะคะที่ปตทจากตลาดนะคะ สวยขึ้นแม่เลยนะคะโอ๊ยตายแล้ว
สอง
นักดนตรีสาวน้อยนะคะ
สี่เอาละ
check sound แล้ว ขอชนะหม่นหน่อยสิ คนนี้หล่อจัง คนนี้น่ารักจัง คนนี้สวัสดีค่ะลูกลูกหลานคือน่ารักแท้ละก็คือน่ารักแท้ละ เดี๋ยวทางไต่ทางไต่เคลียร์ทางไต่ก่อนน่ารักแท้ลูก
สี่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 สองสามครับ
เอาไปหาฮอตดีสังกะสีแตกก่อน อ้ายลิขสิทธิ์เด้อสาว ไปใส่พระเอกฮอดีสังกะสีแตก
อันรับประทานอาหารครับผมอุ้ยผมนี้เขาต้องใส่คำว่ารับประทานบ่เด้สิว่าไปกินเขาวไปกินเขาวโอ้ยมันมันบ่เหมาะสมบ่ได้พูดกับครูปอต้องพูดเพราะๆ
หนาใส่เฮาเด้อ
แกงด้วยนะ
บอสมาถึงยังให้บอกว่าสิบนาที ค่ะ ได้ค่ะคุณเต็งสู้ๆนะ โอ๊ยกินทุเรียนโอ๊ยตายแล้ว ใส่คือว่ามาหอดแล้วเพราะให้โจตัวข่อยได้นี่พี่น้องป๊าดโถแล้วรอข่อยงางได้นี่ เดี๋ยวแดนเซอร์ข่อยได้ได้ใส่แล้วคือตัวข่อยป้าไปโจต้มข่อยเด้อข่อยมาสองรอบแล้ว บรรยากาศหน้างานนะคะพี่น้องปตทนนคอยจักราชนะคะอู้นี่คือคักบักคักเลยค่ะพี่น้องค่ะมินิที่ไม่ใช่มินินะคะ เอ้าแล้วต้มฉันฮะพยโจต้มฉันหอม
มาไวแท้
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหบอสยังไม่มา
เดี๋ยวกำลังเข้ามาค่ะกำลังเข้ามาค่ะพี่
ครับ ผมจำได้ดูยูทูบ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า อ่า
ไม่เสร็จถ่ายมาถ่าย
ไม่ใช่เลย แต่บ่าวเซเว่นนั่นนี่ เราต้องเดินตามเจ๊หอนะ เพราะนี่โจต้มฉันว่ามาถึงแล้วนะคะ นางต้มฉันมากเลยท่านเดี๋ยวมาโย ต้มฉันมาค่ะก็จะมีพี่โบนะคะ ใต้เวทีพี่โบนะคะใต้เวทีรอนะคะ
โอเคครับ
รอรอเครื่องดนตรีก่อนนะคะ เดี๋ยวรอรอเครื่องดนตรีก่อนเด้อจัดแค่เพลงเดียว แต่งไปโหลด ไอ้เพิ่นเชซ่าแล้วก็ได้แม่จัดเพลงเดียวข้าวเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีรอบที่สามครับผม
สวัสดีค่ะแฟน
ไปส่งซอข้างบนผมมาครับ
คือเพื่อนพระรากรสิงแหลมแหลมสิงมาน้ำแนมมือนี่
โลโลมันจะได้เลย
ไม่เบาดอกนางมาตอบแชทฉันฉันเลิกกับนางแล้วสวัสดีนะคะ
ฮะ เลิกกับใครอีก
เอ้ยไม่มี ไม่มีอะไรพี่เอก
อกหักอีกแล้วเหรอ
เออเขาอกหักอีกแล้วพี่เอก
จะมีแฟนวันละกี่คนนี่
<laughs> ก็สิหล่ะกับแกเขาดีดี
จะมีแฟนวันละกี่คนอ่ะ
วันละคนพอ มีคนเดียวไง มีนี่คนเดียวไง
เอ
อย่านะ
รถแห่มาหมดไหมนี่ครู
ไม่หมด มีแค่สองคน
มาแค่ อนิสากับพี่วรชัย
เออ แล้วก็ปอใสไง อีกคนนึงรถแห่
หน่วยไหน
<laughs> หน่วยสาม
โอเค confirm แล้วใช่ไหม
<laughs> ลำซิ่งเต้ยเสดิร์ดค่ะ
ปอใส
<laughs> ปอใสลำซิ่งค่ะ หน่วยสาม
แกละกินเนี่ยแล้ว
เรามาถึงแล้ว
เป็นไปแล้วตอนบนท่านใช้ดนตรีเนาะ
ไฮโดรลิกบ่นี่ให้แดนเซอร์เพิ่น ค่ะอาจารย์น้องตีกำลัง check sound นะครับพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาเลยนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ พี่น้องทยอยเข้ามาเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฮอนฮอน มานะคะ สวัสดีค่ะ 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 เดี๋ยวน้องกำลังมาค่ะ แป๊บเดียว นี่โจต้มฉัน ป๊าด เสียลุงนะผ้าเป็นส่วนรวมอยู่ไอ้โจต้มฉันแห้งป๊าดพี่น้องค่ะต้มแบบต้มจนเปื่อยเลย ห้องน้ำปั๊มแต่ที่รัก
ปั๊มเลยบ่
ใช่ค่ะ ให้เขาพาไปไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาฮอตดี้ไปก็ได้
พอลำบาก
ไม่ลำบากเลยแค่เดิน วันนี้น้องเบียร์ก็มานะคะ น้องเบียร์วันนี้เป็นแดนเซอร์สาวนะคะ ไปแต่งหน้าค่ะลูก โจทย์ยากๆน่ะ ไปใส่มา เออ ชนรถ เอา ต้มฉันอีกแล้ว เห็นบอนะต้มฉัน พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนพอเขาไม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดติดตามกับข้ามโฆษณาขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ